มาแล้วครับจุดเริ่มต้นของการปรับโครงสร้างราคาพลังงานของไทยเพื่อจะให้มีการกำหนดราคาที่เป็นธรรมนะครับโดยเริ่มต้นจากเรื่องของราคาน้ำมันก่อนครับย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 14 มีนาคม 67 ครับประกาศกระทรวงพลังงานว่าด้วยเรื่องของการแจ้งข้อมูลการนำเข้าและส่งออกน้ำมันมีผลบังคับใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยในรายละเอียดของประกาศฉบับนี้ข้อ 4 ระบุเอาไว้ว่าบรรดาผู้ค้าน้ำมันซึ่งทำสัญญาหรือตกลงซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงที่อยู่ต่างประเทศและมีการนำเข้ามาในราชอาณาจักรจะต้องแจ้งข้อมูลดังต่อไปนี้ให้กับอธิบดีกรมธุรกิจพลังงานทราบไม่ว่าจะเป็นชื่อสถานประกอบการของคู่สัญญาวันที่ทำสัญญาหรือข้อตกลงประเภทหรือชนิดของน้ำมันรวมไปถึงราคาต่อหน่วยเป็นลิตรตลอดจนข้อตกลงหรือเงื่อนไขในการส่งมอบน้ำมันและก็ยังมีการแจ้งเรื่องของแหล่งต้นทางหรือสถานที่จัดเก็บน้ำมันเชื้อเพลิงนอกราชอาณาจักรวันเวลารวมทั้งรายละเอียดของช่องทางและยานพาหนะที่จะนำน้ำมันเชื้อเพลิงเข้ามาในราชอาณาจักรด้วย ยังไม่หมดคุณผู้ชมครับในข้อที่ 7 ของประกาศยังมีการระบุเพิ่มเติมไปอีกนะครับว่าสิ่งที่บรรดาผู้ค้าต้องให้ข้อมูลกับกรมธุรกิจพลังงานยังมีเรื่องของข้อมูลต้นทุนอื่นๆที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการซื้อและก็นำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงยกตัวอย่างค่าขนส่งค่าประกันภัยค่าตอบแทนนายหน้าค่าใช้จ่ายในการแลกเปลี่ยนและโอนเงินค่าภาษีอากรหรือค่าธรรมเนียมอื่นใดนะครับคำถามสำคัญก็คือประกาศฉบับนี้จะมีส่วนเรื่องของการปรับโครงสร้างราคาน้ำมันบ้านเราได้อย่างไรผมมีโอกาสสัมภาษณ์พิเศษรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคบอกเอาไว้นะครับประกาศฉบับนี้มีความสำคัญตรงที่ว่าจะทำให้กระทรวงพลังงานทราบต้นทุนที่แท้จริงของบรรดาผู้นำเข้าน้ำมันได้นะครับว่าตกลงแล้วเขามีการนำเข้าน้ำมันมาต้นทุนต่อหน่วยเนี่ยคือกี่บาทกันแน่แล้วจากนั้นพอผ่านการกลั่นเข้าไปแล้วราคาหน้าโรงกลั่นที่เขามีการคิดนั้นเป็นการค้ากำไรเกินควรหรือเปล่าซึ่งหลังจากมีการประกาศฉบับนี้ไปแล้วครับเอาละพอบรรดาผู้ค้าเขามีการส่งข้อมูลรายละเอียดมาแล้วทางกรมธุรกิจพลังงานกระทรวงพลังงานก็จะมาดูต่อไปนะครับว่าราคาที่มีการกำหนดเป็นราคาหน้าโรงกลั่นนั้นเป็นราคาที่เหมาะสมและยุติธรรมแล้วหรือยังเนื่องจากหากไปเปรียบเทียบกับกลไกของต่างประเทศเช่นมาเลเซียหรือว่าทางอินโดนีเซียเขาจะมีการระบุมาเลยครับว่าบรรดาผู้ค้าเขาสามารถคิดกำไรหรือว่าส่วนต่างที่เพิ่มขึ้นเป็นมาจิ้นมาได้นั้นกี่เปอร์เซ็นต์กันแน่ของต้นทุนเฉลี่ยนั่นก็หมายความว่าในอนาคตมีโอกาสนะครับถ้าหากต้นทุนในการนำเข้าน้ำมันเข้ามาแล้วปรากฏว่าถูกมากและมีการคิดกำไรส่วนต่างที่มากเกินไปกระทรวงพลังงานก็มีสิทธิ์อาจจะไปปรับลดหรือว่ากดราคาขายปลีกปลายทางให้ถูกลงได้ ดังนั้นจับตาดูให้ดีครับนี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของการปรับโครงสร้างราคาพลังงานเท่านั้นโดยรัฐมนตรีพลังงานบอกต่อเดี๋ยวในอนาคตจะมีการปรับโครงสร้างครั้งใหญ่โดยเฉพาะการออกข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องเพื่อทำให้คนไทยสามารถใช้ราคาเชื้อเพลิงที่เหมาะสมเป็นธรรมแล้วก็ถูกลงได้นอกจากราคาน้ำมันยังมีเรื่องของก๊าซหุงต้มยังมีเรื่องของค่าไฟอีกนะครับ